เรื่องคุณครูบ้างคุณครูท่านนี้เป็นคุณครูที่กำลังถูกพูดถึงกันค่ะ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนยางเปาที่อมก๋อยเชียงใหม่น้องแอม
ค่ะ
คุณครูชัยยศสุขต้อ ซึ่งถูกปปชชี้มูลความผิดนะคะ ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ คือเป็นกรรมการตรวจรับพัสดุอาหารกลางวันนักเรียนอนุบาลและประถม ร่วมลงชื่อตรวจรับอาหารกลางวันที่เกลี่ยงบประมาณเพื่อให้นักเรียนชั้นมัธยมที่ยากไร้ได้มีอาหารกลางวันกินด้วย แล้วมีคนเนี่ยไปร้องปปชครูชัยยศบอกว่ามีหน่วยงานและผู้คนติดต่อมาให้ความช่วยเหลือส่งกำลังใจมาเยอะเลย แล้วตอนนี้ถึงแม้จะถูกปลดออกจากการเป็นครู แต่ก็ยังอาสาสอนเด็กๆที่โรงเรียนยางเปาเหมือนเดิม คือสอนโดยไม่มีเงินเดือน แต่ลดชั่วโมงสอนลง ที่ยังสอนเพราะเป็นครูมากว่า 30 ปีแล้ว ได้รับการบรรจุสอนที่นี่ตั้งแต่ปี 40 ก็รักโรงเรียนรักเด็ก ปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวกับโรงเรียนเพื่อนครูหรือนักเรียน แต่เป็นเรื่องที่หน่วยงานอื่นมาตัดสิน ส่วนการขายโรตีเป็นอาชีพเสริมไม่ได้ทำทุกวันจะใช้เวลาหลังว่างจากการสอนพิเศษและกิจกรรมอื่นๆ